การใช้เครื่องเจียรไฟฟ้าในการตัดกระเบื้องเหล็กสีและแผ่นเหล็กไม่เพียงแต่ทำให้เกิดเสียงดังมาก แต่ยังปล่อยประกายไฟ ซึ่งอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่ายอีกด้วย เรามาดูสิ่งของเทคโนโลยีสูงนี้มีประโยชน์มากอย่างไรการติดสิ่งนี้เข้ากับสว่านไฟฟ้าทำให้สามารถตัดเหล็กแผ่นเหล็กแผ่นทองแดงแผ่นอลูมิเนียมและกระเบื้องเหล็กสีด้วยไฟฟ้าได้ เช่นเดียวกับการตัดชิ้นกระดาษ การตัดของมันราบรื่นมาก จะไม่ล่าช้าไม่มีเสี้ยนขอบเปรียบ และไม่จำเป็นต้องขัดมันในภายหลัง มันสามารถตัดเส้นตรงตัดโค้งและตัดเป็นทรงไหนก็ได้
ไม่อยากซื้อเหมือนกันอาแต่ราคาถูกจริงๆ สินค้าดีมาก แถมของแถมก็ดีถูกใจทั้งครอบครัว เสียใจจริงๆ ที่ไม่ได้ซื้อมันก่อนหน้านี้วันนี้ฉัน ใช้ประโยชน์จากการขายตรงจากผู้ผลิตและซื้อเพิ่มอีกสองชิ้น
ว้าวเยี่ยมมาก
นี่คือกรรไกรตัดโลหะที่สามารถติดตั้งกับสว่านมือไฟฟ้าทุกชนิด สามารถตัดแผ่นกระดาษแผ่นทองแดงแผ่นอลูมิเนียมกระเบื้องเหล็กสีและแผ่นสแตนเลส ความเร็วในการตัดเร็วและใช้งานง่ายมาก แต่ถ้าคุณไม่ซื้อผมไม่แนะนำครับใครซื้อใครจะสะดวกกว่า สามารถตัดแผ่นกระดาษแผ่นทองแดงแผ่นอลูมิเนียมกระเบื้องเหล็กสีและแผ่นสแตนเลส ความเร็วในการตัดเร็วและใช้งานง่ายมาก
คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อ